안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษสุดๆไปเลยในวันนี้นั้นก็เป็นการมาถึงนะครับผมของตัวละครประจำเดือนมีนาคมนะครับผมที่เราก็น่าจะเห็นความสามารถของน้องแล้วในตัวทดลองแล้วก็ spoil น้องในเมื่อวานนี้นะครับผมยินดีต้อนรับน้องคาเมนนะครับผมตัวละครประจำเดือนมีนาคมแห่งเซิร์ฟเกาหลีประเทศเกาหลีเป็นทางการนะครับ บูมเป็นไง อุ้ยลุงก็คิดว่าน้องจะใส่ชุดแบบทะมัดทะแมงกว่านี้นะครับผมเพราะว่าหน้าตาน้องดูทะมัดทะแมงเนาะแต่ใส่กระโปรงก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีแมวอยู่ก็สมกับความสามารถของน้องดี ซึ่งความสามารถของน้องก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยจากตัวละครทดลองนะครับผมความสามารถแรกเนาะเมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมมีการ 90% ที่เราจะเสกแมวเหมียวของเรานะครับผมบนพื้นที่ไหนก็ได้เนาะแล้วก็ระหว่างนั้นนะครับผมในการจบ turn ของเราก็จะเสกแมวเหมียวไว้บนที่เรายืนอยู่ตอนจบ turn ด้วยแมวเหมียวนี้นะครับผมถ้าหากว่าเราทำการก่อสร้างเนาะในแถวที่มีแมวเหมียวอยู่นะครับผมเราก็จะ warp ไปยังแมวเหมียวตัวนั้นเพื่อทำการก่อสร้างต่อได้นะครับผมแล้วก็ในระหว่างนั้นเนาะถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ในแถวเดียวกันนะครับผมก็จะทำให้ศัตรูนั้นเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกด้วย ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะอันนี้มีคนแบบตะโกนมาแบบดังๆเลยนะครับผมการที่เรานั้นจะสามารถแก้ทางพวกการ victory ได้เราต้อง victory ภายในแถวที่เรามีแมวเหมียวของเราอยู่เขาบอกว่าแมวเหมียวเนี่ยจะช่วยให้เราออกมาจากกรงได้อันนี้ลุงก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับผมแต่ แมวเหมียวสามารถสร้างได้สูงสุด5ตัวต่อ1 map เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าสร้างแมวเหมียวตัวที่6แมวเหมียวตัวแรกก็จะหายไปเนาะโอเคนะโอเคนะครับผมแล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการเมื่อเราทอยลูกเต๋าผ่านเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 85% เนาะที่จะทำลายเมืองของฝ่ายตรงข้ามยกเว้นแลนด์มาร์คนะครับผมกับทำลายการป้ายสีต่างๆที่ศัตรูป้ายสีเมืองเรานะครับจบความสามารถแรกเนาะความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อน้องทำการทะลุเต่าเนาะมีโอกาส 55% นะครับผมชาร์จ super shield เนาะสามารถชาร์จได้สูงสุด2ขั้นบวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็มีความสามารถนะครับผมในการป้องกันการเชิญของสิ่ง summon นะครับผมไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ของมันวอลนะครับผมแล้วก็อดูบิสของเจนัสหรือว่าจะเป็นตัวที่กรที่เก่ากว่านั้นนะครับผมซึ่งลุงลืมไปแล้วนะครับผม 65% ก็ป้องกันไม่ให้เขาเชิญได้เพราะว่าปกติอ่ะไอของพวกนี้ดักจับหรือว่าเชิญของไอเทมติดตั้งอ่ะไอเทม summon อ่ะมันจะทะลุหมวกของเราเนาะอันนี้มันน่ากลัวมากแต่ก็ทะลุโล่ super shield ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม เอามาทำไมก็ไม่รู้อุ้ย อย่างต่อไปนะครับผมซึ่งเป็นอย่างสุดท้ายแล้วของความสามารถในตัวของน้องเนาะก็คือการที่น้องนั้นนะครับผมมีความสามารถในการป้องกัน debuff เนาะถึง 65% นะครับ จบความสามารถของน้อง ต่อไปเป็น G Evo นะครับผม G Evo ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 45% ที่จะผุดต้นอ่อนนะครับผมแบบสุ่มในพื้นที่ว่างเปล่าเนาะอีกทั้งนะครับผมก็ยังมีความสามารถในการป้องกันการเชิญด้วย ป้องกันการเชิญก็คือบัตรเชิญปาร์ตี้หรือไม่ก็การดึงนะครับผม 45% เนาะอันนี้จบสำหรับตัวน้องนะครับผมต่อไปเป็น costume ของน้องที่บอกได้เลยว่าน่าหามากนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมของต้นอ่อนเนาะจาก 45 กลายเป็น 55% นะครับผมแล้วก็ป้องกันการดึงก็เพิ่มขึ้นจาก 45 เป็น 60% นะครับผมแล้วก็ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นความสามารถในการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 85% เนาะที่จะทำลายสิ่งติดตั้งหรือว่าสิ่ง summon นะครับผมในระยะที่เราทอยได้นะครับก็ไม่ต้องเดินผ่านก็ได้ไม่ต้องเดินผ่านนะครับผมแค่ทอยก็ทำลายแล้วแล้วก็สวยมาก เหมือนกับ ต้นปาล์มเห็นไหม ไม่ใช่ อย่าบ้าน้องหยอกหยอกนะครับผมน้องเป็นเอลฟ์ที่สวยจริงๆตอนแรกก็นึกว่าเป็นปีศาจแต่ไม่ใช่น้องเป็นเอลฟ์นะครับผมเป็นเอลฟ์ที่มีแมวเขียวด้วยน่ารักเนาะ น่ารักสุดๆไปเลยนะครับส่วนวิธีการหาน้องนั้นเราสามารถหาน้องได้แบบยากนิดนึงนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องเปิดแพ็คตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาค้อน A บวกเนาะมาอัพเกรดคริสตัลนะครับผมให้กลายเป็น level max พอเป็น level max ปุ๊บแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเป็นก้อนพลังงานคริสตัลนะครับผมสะสมทั้งหมดครบ 5 อันก็รับตัวน้องไปได้เลยส่วนตัวละครอื่นๆนะครับผมก็จะมีน้องเจนัสนะครับผมน้องโครเนาะแล้วก็น้องเดททั้ง2เวอร์ชันนะครับผมตัวสุดท้ายเป็นน้องนาโอมิซึ่ง 5 อันเหมือนกันหมดเลยเหรอ น้องนาโอมิก็ 5 อันเหรอ น้องนาโอมิ ประเมินตัวเองหน่อยนะ โอเค อย่างอื่นๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนี่ก็เป็นอีเวนต์การเล่นเฉยๆเนาะ costume ก็เหมือนเดิมนะครับผมหาเข็มอัพเข็มให้เป็น level max แล้วก็เอามาแลกเป็นเข็ม S นะครับผมสะสมเข็มครบ 9 อันก็เอาไปเลยอันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ใหม่รูปลักษณ์เขียวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปลักษณ์เดิมเนาะก็แลกอันข้างล่างนะครับ จบแล้วสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ในวันนี้นะครับผมต่อไปก็เป็นช่วงข้อหอสตของอรสบบลุงบอกได้เลยว่าตัวน้องอ่ะ เป็นตัววิกที่มีวิธีการเล่นแบบใหม่นะครับผมแต่แบบใหม่นี้ กันวิกก็กันได้อยู่ดีเนาะถ้าเกิด ลุงไม่แน่ใจอ่ะอันที่ลุงบอกไปอันเนี้ยลุงอ่ะไม่ได้ลองเอง กับมือไง แต่ถ้าเกิดว่ามันแก้ได้จริงๆอ่ะ ก็เราก็ไม่ต้องกลัวการขังกง victory แล้วไง เฮ้ย มันจะดีนะ มันจะดีไหม ดีไม่ดีก็ต้องหาอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการหาแบบใช้เพชรหรือว่าการหาแบบใช้ทองอัพแบบลุงเนาะก็ปิดน้องได้เหมือนกันนะครับผมขอทุกคน ถ้าใครเป็นสายวิกที่แท้ทรูอ่ะ ตัวเนี้ยก็ควรจะมีเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าจิตใจเรามันเป็นสายวิกนี่ แต่เลือดของลุงเป็นสายล้มนะครับผมตัวนี้เป็นตัววิกก็ นะแต่ลุงก็ต้องหามารีวิวอยู่ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ ทุกอีเวนต์ตัวละครประจำเดือนลุงก็จะบอกไว้เลยว่าไม่ต้องใช้เพชรหาก็ได้เพราะว่าตัวละครประจำเดือนอ่ะมันสามารถหาได้จากการอัพการ์ด S เนาะแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่มีจิตใจที่เร่าร้อนนะครับผมอยากได้แล้วไม่อยากรอก็ใช้เพชรก็ได้ก็สุทธิแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีของดองอะไรเลยเนาะก็จะใช้ เท่าไหร่ก็จะใช้เพชรประมาณ 20,000 นะครับผมในการปิดตัวละครเนาะแล้วก็อีก 20,000 นะครับผมในการปิด อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร costume นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ ส่วนถ้าใครอยากเล่นเกมง่ายๆเนาะลุงก็แนะนำตัวเดิมนะครับผมน้องโครเล่นง่ายสุดในเกมละถ้าเกิดว่าน้องได้ก่อสร้างแล้วน้องได้ดึงศัตรูก็คือตายเลยโอ้ย แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอกับน้องคนนี้ที่มีความสามารถในการป้องกันการดึง โครอยู่ยากละครับ ทุกตัวละครนะอยู่ยากหมดเลยตอนเนี้ย น้องมีทั้ง debuff มีป้องกันการเชิญป้องกัน การเชิญของ summon มีทุกอย่าง โหดเนาะ โหดอะตัวเนี้ยต้องหาแล้วนะครับผมคลิปนี้ ไปเดี๋ยวจะพูดงงกว่านี้จุ๊บจุ๊บ